มีประเทศจีนบ้าง ประเทศเวียดนามบ้าง แต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นคนทำ แต่เขาก็ไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรให้เราเลย
เดือนนี้เขาโอนเท่านี้นะ เดือนนี้เขาโอนเท่านี้นะ แต่เขาก็เก็บไว้ใช้อยู่เดือนละหมื่น
มา
ใช่ค่ะ แปดหมื่นเอ็ด
อา
เราก็เลยโอนเข้าบัญชีนี้
อา
ค่ะ โอนเข้าบัญชีนี้ แปดหมื่น แต่ว่ามันมี มันมียอดมาแสนหนึ่งค่ะ
อา
ค่ะ
แต่
แล้วทีนี้
อืม แต่เราโอนเข้าไปแค่ แปดหมื่น
ใช่ค่ะ แปดหมื่น แล้วทีนี้พอโอนเข้าอันนี้เสร็จ อันนี้ก็โอนกลับมานี่คืนค่ะ แสนหนึ่ง
อา
ค่ะแล้วทีนี้ก็เอาออกต่างประเทศเลย
อันนี้มัน ไอ้ที่โอนกลับมา แสนหนึ่ง คือเราไม่ได้เป็นคนโอน
เราไม่ได้เป็นคนโอนค่ะ
อา พอมันโอนมายอดนี้ปุ๊บ ไอ้พวกนี้ก็คือมันโอนออกเอง
ใช่ค่ะ โอนออกทีละหมื่นสองหมื่นเงี้ย
อ๋อ ก็คือ
แต่เรา
จนหมดบัญชีเลย
ใช่ค่ะ
แฟนไปทำงานอยู่เกาหลีค่ะ ก็เลยส่งเงินมาให้เดือนละแปดหมื่น แปดหมื่น แล้วทีนี้โอนจากเกาหลีเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย เราก็เลยส่วนส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ในบ้าน ใช้ค่าฟงค่าไฟค่าเน็ตในบ้านนะคะ ประมาณสองหมื่นที่เหลือก็โอนเข้าบัญชีธนาคาร
อืม
แล้วก็เลยเก็บเก็บมาเรื่อยๆ เก็บมาเรื่อยๆ เก็บมาเพื่อจะเอามาทำบ้านนะคะ สร้างบ้าน
อืม
แล้วทีนี้ พอประมาณออกรถได้ก็เลยมาเปิด เปิดบัญชี เปิดบัญชีก็ให้เขาหักในบัญชีธนาคาร
อืม
เดือนละสองหมื่นสอง ที่เหลือก็คือมันจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเราตลอดค่ะ ว่าเงินเรายอดเราของเราน่ะ มันเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็ไม่ได้เอะใจ แล้วทีนี้เผอิญว่า น้านะคะ มายืมเงิน มายืมเงิน ประมาณสองแสน ค่ะ แล้วก็เลยว่าจะไปเบิกให้น้า แต่พอเอาสมุดไปปรับเนี่ย มันไม่เห็นยอด มันเหลืออยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
อืม
เราก็เลยตกใจ พอ ไป ไปถามทางธนาคาร ทางธนาคารเขาก็บอกว่า มันเป็น เราที่โอนจากแอปในธนาคารของเราออกไปเองซึ่งออกไปธนาคารกรุงไทยของเราเหมือนเดิม
อืม อืม
แต่เราก็ไม่รู้ เราก็ถามธนาคาร ธนาคารก็ตอบแค่ว่า มันโอนจากแอปธนาคารของเราของเรา
อืม
ค่ะ
แต่ที่การที่เราเช็คจากธนาคารสรุปว่าเป็นยังไงครับ
เขาบอกว่า มันมันเป็นยอดที่โอนออกจากธนาคารของเราทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าเข้าบัญชีบัญชีตัวเองของธนาคาร
อืม
ธนาคารก็บอกแค่ว่า โอน มันเป็นโอนออกจากแอปธนาคารของเรา แต่เราก็บอกว่าเราไม่ได้โอน เราไม่ได้โอน แล้ว เราก็ยืนยันกับธนาคารอย่างเดียวเลยค่ะว่าเราไม่ได้โอน แต่ทางธนาคารก็บอกว่าถ้าไม่ถ้าไม่น้องโอน ก็เป็นคนในบ้าน คนในครอบครัวโอน แต่ มันโอนไม่ได้อะค่ะ แม่ไม่รู้ไม่รู้จะโอนอะไรเลย ถ้าจะโอนไปไหนก็มีแต่เราเป็นคนทำให้แม่ คนเดียว และทางธนาคารก็บอกว่า ถ้าเราแจ้งความเท็จน่ะ ไปปรึกษากันดีๆก่อน ว่าเราน่ะ ได้โอนได้โอนเป็นคนโอนจริงไหม
อืม
ถ้าเราแจ้งความเท็จน่ะ เราติดคุกนะ เพราะเป็นคดีอาญา ยอมความไม่ได้ค่ะ เราก็เลย ไปแจ้งความกับตำรวจ ตำรวจก็ตรวจดูในโทรศัพท์ในมือถือในอะไรของเราหมดแล้ว เขาก็บอก เหมือนกันกับธนาคารค่ะ ว่า แล้วเราเป็นคนโอน
อืม
เราไปปรึกษากับครอบครัวก่อนดีไหม ว่าจะยังไงไปปรึกษากันก่อน ถ้าแจ้งความถ้าตำรวจรับแจ้งความก็คือ ถ้ารู้ว่า มันเป็นมันเป็นความผิดของเราน่ะ ก็คือติดคุก ยอมความไม่ได้
แต่เรายืนยันเราไม่ได้โอน
เราไม่ได้โอนค่ะ อยากจะขอความกรุณานะคะ ให้ทางธนาคารน่ะ เช็คให้เราหน่อย ว่าเงินเราน่ะ มันหายไปได้ยังไง
อืม
มีการโอนโอนออกโอนเข้าเนี่ย ทำไมเราไม่รู้ แต่ว่ายอดยอดของเราที่เรารู้รู้เนี่ย ว่าโอนออกโอนออกโอนเข้าเนี่ยทำไมเราถึงรู้ แต่เวลาเงินของเราออกน่ะ เราทำไมไม่รู้อะค่ะ ค่ะ
รวมยอดทั้งหมดที่สูญหายไปประมาณเท่าไหร่
ห้าแสนสามค่ะ
ห้าแสนสามหมื่นบาท
ค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ